ก็จากถ้ำปลาเสื่อมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าฝรั่งนะคะ นี่คือเขามีคาเฟ่ในนี้แล้วก็มีที่พักในนี้ด้วยนะคะอ่ะก่อนลงไปนะคะเราก็เช็คอินกันก่อนถ่ายรูปกันก่อนนะคะ คือมหัศจรรย์มากคือแบบสวยธรรมชาติรังสรรค์ได้ดีมากคือทั้งแม่น้ำทั้งภูเขาใดๆเอ่ยทั้งที่พักเอ่ยใครอยากมาพักก็คือละประมาณแบบหกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยนะคะ สามารถแบบว่าดูในเพจมาได้เลยนะคะ ที่ท่าฝรั่งนะคะ คือน้ำใสมากแล้วดูปลาดิ คือแบบปลาเยอะมากแล้วปลาธรรมชาติด้วยนี่คือพอใจเอาขาไปย้อนน้ำนะคะ ให้ปลาแบบว่ากัด นี่คือสามารถพายเรือคายักได้เลยนะคะ นี่คือตั้งใจเธอ เธอ คือแบบเลห่อละแปดสิบจ้า นางให้ปลากินนะคะ นี่ปลาเยอะมาก ดูดิ น้ำยังใสเลย แล้วนี่คืออาหารเที่ยงของเรานะคะ ก็สั่งไข่เจียวส้มตำเอยทอดไก่เอยไก่ย่างเอยใดๆเอยย่างไส้ย่างคือเยอะมาก นั่งทานข้าวไปชมเรือเขาพายไปคือแบบโอ้ อย่างฟินจะมาคือบอกเลยว่าถนนหนทางก็จะรุรังนิดนึงนะคะ แต่ก็ธรรมชาติสวย